เพชร สหรัตน์เผยนิสัยแท้จริงตั๊กแตนชลดาที่เคยได้สัมผัสครั้งแต่งงานกัน จากกรณีตั๊กแตนชลดาลูกทุ่งชื่อดังโพสต์ฟาดกระเทยเพื่อนรักนักร้องลูกทุ่ง เข้าข้างเพื่อนไม่คิดจะเตือนกันไม่สนผิดถูกระวังถูกลากเข้าคุกไปด้วย ซึ่งทำให้ชาวเน็ตพุ่งเป้ามาที่จ๊ะอาสยามนงผณีมหาดไทยกับเอมวิทวัฒน์หรือเอมตามใจตุ๊ด ซึ่งต่อมาจ๊ะเอมก็แถลงพร้อมฟาดกลับแรงลั่นถ้าพี่เกลียดหนูหนูก็เกลียดพี่ ต่อไปนี้เจอจะไม่ยกมือไหว้โดยเอมถึงขั้นน้ำตาแตกกลางไลฟ์บอกอักษรย่อดังกล่าวทำให้ตนโดนด่ายับเยิน แบบนี้เรียกว่ากระทบไหม ส่วนตั๊กแตนก็ไม่รอฟ้าไลฟ์สดฟาดกลับทันทีบอกที่ผ่านมาก็ไม่เคยยกมือไหว้อยู่แล้วน้องยกมือไหว้ตอนไหนเหน็บเมาจนจำไม่ได้ ต่อมาจ๊ะนงผณีก็ได้โพสต์ภาพและข้อความถึงเอมวิทวัฒน์ระบุว่าคำว่ารัก มันเป็นคำที่พูดยากสำหรับพวกเราแต่ทุกครั้งที่พูดมันคือสิ่งที่บ่งบอกว่าพร้อมเคียงข้างกันเสมอ รวมทั้งแท็กเฟซบุ๊กหาพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังบอกว่าอีกบพวกกูขอบคุณมึงด้วยนะซึ่ง พิมรี่พายก็ตอบกลับว่ารักขณะที่คนในวงการบันเทิงต่างเข้ามาให้กำลังใจจ๊ะเป็นจำนวนมาก แต่ที่ทำเอาสะดุดตาที่สุดเห็นจะเป็นเพชร สหรัตน์อดีตสามีของนักร้องลูกทุ่งสาวตั๊กแตนชลดาได้มาเมียนชูสองนิ้วให้เจ้าตัวสู้ๆเรียกว่าให้กำลังใจจ๊ะเอมไปด้วยล่าสุดเพชร สหรัตน์อดีตคู่ชีวิตตั๊กแตนชลดาได้ออกมาเผยนิสัยตั๊กแตนที่ตัวเองเคยได้สัมผัส ว่าตั๊กแตนนั้นเป็นคนจิตใจดีโมง่ายหายเร็วในกรณีของจ๊ะไม่รู้ใครผิดใครถูกแต่ สำหรับตั๊กแตนอาจใช้คำแรงไปสักนิดคนก็เลยมองว่าไม่โอเคเท่านั้นส่วนตัวตั๊กแตนบล็อกเฟซบุ๊กมา6 ปีแล้วแต่ก็ยังส่องในเพจอยู่จริงๆอยู่วงการเดียวกันก็อยากให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไป พื้นฐานทุกคนเป็นคนดีหมดเลยจ๊ะก็เป็นคนนิสัยดีอัธยาศัยดีตั๊กแตนก็เป็นคนดีใจดีด้วย แต่ว่าด้วยความที่อารมณ์แต่ละคนก็จะอาจจะร้อนๆหน่อยมันก็เลยฟาดใส่กันแรงหน่อย